ออกไปแล้วลำหนึ่ง เริ่มซ้อมกันแล้วค่ะ เริ่มซ้อมกันแล้วค่ะ ตอนเย็นเลยค่ะ ลำนี้กำลังฝีพายกำลังขึ้นเรือจ้ะ กำลังขึ้นแล้ว